สวัสดีครับเข้าสู่รายการตี้โต้โกทีวีนะครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงใหม่ช่วงที่ชื่อว่ารถเกลือหกหน้าบ้านนั่นเองนะครับผมรายการนี้ก็จะมาทำการเปิดหลังกล่องบัดดี้ไฟนะครับผมนี่อย่างนี้นี่ เปิดหลังกล่องบัดดี้ไฟนะครับผมก็จะดูว่ามันเกลือหรือไม่เกลือนะครับวันนี้เราได้ซื้อบัดดี้ไฟมา3กล่องเลยนะครับผมกล่องแรกก็จะเป็น CP01 เป็นขีดสีนะฮะไอเด็กมังกรเทพปีศาจ ก็ CP เหมือนกัน001นะเป็นกองทัพจักรวรรดิสายฟ้าดากอนแล้วก็ เป็น BT04-2 เป็นเรนโบว์สตาร์นะครับ ออกมาใหม่ในเซเว่นผมก็ไปซื้อมานะ สองกล่องนี้ซื้อจาก สองกล่องนี้ซื้อจากไอ้นั่นนะครับ ซื้อจาก Shopee นี้ซื้อมาจาก 7-Eleven นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับก็ขอให้ทุกคนอยู่ในบ้านดีกว่านะครับอย่า ออกข้างนอกนะครับก็ อยู่บ้านกินร้อนช้อนกลางก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับผมโอเคพูดเสร็จแล้วก็มาเข้าสู่ช่วงเลยครับโอเคจะเริ่มที่กล่องแรกกันเลยนะนี่ เปิดเลย โอเคเปิดแล้ว น้อย โหขีดลวก โอเคแล้วก็จะหาตัวนี้ โอเคแล้วก็จะมาดูกันว่ามันได้อะไรนะครับผม ชิป เป็นไรอะมองไม่เห็นเหมือนกันเอ้ยสีม่วงสีม่วงอย่างนี้ นี่เดี๋ยวดูล่างเลย เฮ้ยสีม่วงกูว่าใช่แล้วมีตัวเดียว นี่ครับผม มังกรผลึกสวรรค์อันโดอาโทล่านะครับฟอยผมก็ชอบเลยนะครับใบนี้ขายได้แพงด้วยนะครับโอเคหนึ่งใบ ฮึบร้อย ก็ไว้ตรงนี้ ต่อไป ใบนี้ จะหัวทิ้งด้วย แต่ก็ โอเคมาต่อไป มังกร กล่องนี้นะฮะกล่องนี้เองกล่องนี้นะฮะ ดูกันเลยว่าได้อะไร ชิบ ส่วนตัวผมอยากได้ ดาบแม็กซิมัมกับเบาร่างไม้ตายนะครับผม อะไรนะ1 2 3สุเรียกลิฟต์ไม่มีความอยากได้เลยนะครับ มังกรแห่งกาอวกาศที่บิดเบี้ยวโซเดียกลิฟต์ไม่ได้อยากได้นะก็เก็บไปไม่มีความอยากได้มันเลยนะฮะ ต่อไป เนี่ยเด็กนี้ นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวด้วยนะครับผมวันนี้ขอแกะหลังกล่องก่อนผมจะมารีวิวเด็กพวกนี้ด้วยนะครับผม เนาะ ร้อยโยนจริง ใบนี้ก็ ขอเป็นดำแม็กซิมัมเถอะนะดำแม็กซิมัมจะได้เป็นจัด deck ได้นะจัด deck ได้นะ จะไปจัด deck คือผมก็เคยรีวิวไอ การจัด deck ของ โอเคผมก็เคยรีวิวคลิป จัด deck ดราก้อนไอผมจะมีดัมแม็กซิมัม2ตัวอยากได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันหยิบขึ้นยากมากนะ ดัมแม็กซิมัมเถอะครับจุ๊บจุ๊บแม็กซิมัมจงมา โอ้ยดัมแม็กซิมัมสุดยอดนะครับดัมแม็กซิมัมนี่ผมอยากได้มากนะ มังกรอนาคตสุดขีดดำเดอะแม็กซิมัมนะครับอุ้ยของตกขอโทษ ที่ผมจะบอกว่าแม็กซิมัมแปลว่าขีดสุดนะครับอันนี้คืออ่ะ แม็กซิมัมอันนี้เผื่อคนยังไม่รู้แม็กซิมัมว่าขีดสุดนะครับคือขีดสุดสูงสุดแล้วนะฮะโอเค มาเดี๋ยวขอวางการ์ดก่อน นี่คือใบแรกเราได้มานะครับก็จะเป็นโอ้ยเขียวอุ้ย ไฟครัวเป็น อาทูร่าใบแรกที่เราได้มาโอ้ยโอ้ยของตกโอ้ย โอ้ยของตกนะ โอ้ย เป็นมังกรมือสมัยอโนโทล่าใบแรกที่ได้มาจาก04นะฮะดิก04มังกรแดกต่อไป เป็น มังกรกลางอากาศที่บิดเบี้ยวโซเดียกลิฟได้มาจาก กล่อง CP01-1 นะครับไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่เนาะต่อไปก็เป็น ใบนี้อยากได้มาก ได้จาก CP01-4 นะ ผมซื้อนี้มาหลายกล่องมากนะซื้อมา2กล่อง3กล่องเนาะขอโทษกับเสียงอภัยด้วยนะครับ <laughs> ขอโทษกับเสียงอภัยด้วย นี่นะครับใบนี้เลย maximum นะครับ ก็ ผมก็ขอจบคลิปกันก่อนแค่นี้นะครับก็อย่าลืมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตีโต้โกทีวีด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมล้างมือกินล้อช้อนกลางด้วยนะครับผมก็ขอลาไปก่อนคลิปนี้ไม่กี่นาทีนะครับเพราะว่ามันเปิดแค่หลังกล่อง ก็ ขอให้ทุกคนอยู่บ้านนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย ขอเป็นคลิปก่อนบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย